จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจัดพิธีบวงสรวงงานอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานวัดโปรดสัตว์เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการบูรณะปฏิสังขรณ์ค่ะ นางสลันพัฒน์ปะโมตกะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงงานอนุรักษ์และพัฒนาโบราณสถานวัดโปรดสัตว์โดยมีผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สามนายกอบจพระนครศรีอยุธยาวัฒนธรรมจังหวัดผู้แทนราชสกุลสนิทวงศ์ข้าราชการและประชาชนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลและขออโหสิกรรมต่อดวงวิญญาณบรรพบุรุษก่อนทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ที่บริเวณโบราณสถานวัดโปรดสัตว์ตำบลขนอนหลวงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดโปรดสัตว์เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ในตำบลขนอนหลวงอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสร้างเมื่อ สองพันสองร้อยสามสิบห้า ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบห้า ตามประวัติเล่าว่ามีผู้เก่งกล้าวิชาอาคมเสกกระดูกผีเป็นช้างลอยน้ำมาตามแม่น้ำเจ้าพระยามาติดอยู่หน้าวัดในขณะที่ช้างลอยมาผ่านที่ใดชาวบ้านแหล่งนั้นก็จะล้มเจ็บเป็นจำนวนมากชาวบ้านที่ล้มเจ็บทราบว่าหลวงพ่อมีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จึงได้เดินทางมาขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อเป็นจำนวนมากหลวงพ่อเดินไปหน้าโบสถ์ชี้ไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงหน้าโบสถ์และพูดว่าน้ำมนต์อยู่ในน้ำนั้นชาวบ้านจึงตักน้ำตรงหน้าวัดไปรักษาญาติที่เจ็บป่วยหายเป็นปลิดทิ้งนับแต่นั้นจึงเรียกชื่อวัดว่าวัดโปรดสัตว์ค่ะ